ตอนนี้หลายคนสงสัยนะครับว่าดาราโลกแปดใบเนี่ยคือใครยืนยันตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่พร้อมราชภัฏที่ก่อนหน้านี้ถูกต้นสังกัดยุติสัญญาซึ่งในรายการโหนกระแสเนี่ยใช้อักษรย่อว่าชอช้างนะครับซึ่งก็ไม่ใช่พร้อมแน่นอนละเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับว่ามีดาราซีรีส์วายนะครับทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับนะฮะแล้วก็ไล่ให้ไปเอาออกนะครับคือข่าวมันประมาณเดียวกันอันนี้เป็นข่าวหนึ่งก่อนนะครับแล้วในเน็ตเนี่ยปรากฏชื่อพร้อมราชภัฏซึ่งตรงเนี้ยก็เดี๋ยวต้องรอทางพร้อมออกมาชี้แจงว่าใช่ไม่ใช่อะไรยังไงนะครับแล้ว อีกพักหนึ่งก็มีคนออกมาแฉเพิ่มนะครับว่ามีดาราซีรีส์วายอีกคนหนึ่งนะครับคือเป็นคนละคนกันอันนี้อีกคนหนึ่งก็คือเนี่ยแหละโลกแปดใบเนี่ยแหละนะฮะที่ออกของกระแสวันนี้ชอช้างนะครับมีโลกแปดใบนะฮะแล้วผู้หญิงเนี่ยก็โดนหลอกว่าเออมีแค่ผู้หญิงคนเดียวแต่จริงๆมีแฟนอยู่แล้วนะครับเนี่ยรวมกันเนี่ยเจ็ดแปดคนนะครับแล้วก็บอกว่ามีมากกว่านั้นด้วยนะฮะมีผู้หญิงอ่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีท้องด้วยเหมือนกันอย่างหนูดีในรายการโหนกระแสเนี่ยก็ท้องนะครับแล้วก็ โดนให้เงินหมื่นหนึ่งแล้วก็ไปเอาออกซึ่งตอนนี้หลายคนก็ไปสับสนว่าเออเป็นพร้อมราชภัฏหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพร้อมด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นใครเลยเนี่ย ก็หาไม่ยากนะฮะก็ก็หาไม่ยากจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คนก็แชร์กันเพียบก็จริงๆคำใบ้ก็ก็ชัดอยู่นะชอช้างพระเอกซีรีส์วายมีคู่จิ้น นะครับก็ก็ยังยังไม่แก่เอาง่ายๆคือเป็นดาราแบบยุคใหม่เลย นะฮะก็ยังยังไม่ถึงขนาดแบบว่า เปรี้ยงป้างมากนะครับแต่ในรายการโหนกระแสนี่ก็ก็บอกนะบอกว่าเบอร์หนึ่งช่องอะไรเงี้ยเออ